เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเข้าไปตกปลาก่อนนะ
ตกได้ตกดีตกทั้งวี่ตกทั้งวัน ตกก็ไม่เคยจะได้อุ้ย
นี่ไงมาตกปลาด้วยคราวหลังอย่าบ่นอีกนะ
เหรอจักสิได้หรือบ่ได้ลูก
ปุ๊กลุกก็นู่น บอกว่าบ่นบ่นบ่นบอกว่ามาตกปลาทีไรก็ไม่เคยได้ดูทุกคนดูดูบรรยากาศ อันนี้ก็คืออยู่แถวบ้านนะทุกคนนี่เป็นลำตะเพินเขาจะได้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนสูบน้ำมาแตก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 อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ อ่ะนี่ดูทุกคน บอกว่า ไม่อยากให้เรามาตกปลานะนี่นั่ง <laughs> ดูดูร่มทุกคนดูโอ้โหมันกันร่มกันแดดได้ดีมากๆเลยนะ <laughs> ดูนะทุกคน บ่นบ่นครับนี่จอมบ่น ว่าไง
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้กี่ตัว เรามานานยัง
เป็นชั่วโมงแล้วมั้ง
โอ้โหเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ
ได้กี่ตัว
เงียบ
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาโอ้ดูดิกลางร่มอะไรเนี่ย
ดู <laughs> อันนี้เป็นร่มร่มปิกนิกไง
โอ้ต้องนั่งจับไว้
ดีนะว่าวันนี้มันไม่ค่อยมีแดด เป็นไงได้ได้บรรยากาศไหมได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำด้วย
ง่วงเลย
ง่วงเลย อ่ะน้ำหวาน น้ำหวานช่วยได้นี่ ลงเบ็ดไว้เรียบร้อย แต่ว่าเงียบ มีปลาตอดอยู่แต่ว่าไม่ติด เงียบเลยทุกคน โอ้โห นั่งกันแบบชิวๆ เหมือน
ชิวเกิน
เหมือนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> เป็นไงโอเคไหม
แล้วถ้าฝนตกทำไงเนี่ย
ฝนตกก็กลับบ้านอย่างเดียว
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา มาตกปลาก็ไม่เคยจะได้เลยไม่ได้หรอก
เหรอ
อืม
ทำไง
กลับบ้าน
กลับบ้าน ปลาไม่ได้สักตัวเลย ดูทุกคน เงียบกิ๊บ ป่ะโอเคครับผม